ตอนนี้นะคะเป็นคลิปที่3สำหรับวันนี้นะคะ
ได้แล้วหัวมัน
เราอยู่ที่ แตรน
เอาแอค เอาถ่ายเลย
ซา
ซูมนิดนึงซูมนิดนึง
สเวนเซนนะคะ
มึงไม่ซูมให้กูนิดนึงวะ
อากาศหนาวขนาดนี้นะคะ เราก็ยังจะมากินสเวนเซ่นกันได้นะคะหลังจาก
ซูมนิดนึงซูมนิดนึง
ที่เมื่อสักครู่เราไปลงทะเลลันลากันมานะคะ เราก็ มากินสเวนเซ่นต่อโต๊ะนู้นดีหลบชอบค่ะ
หนึ่งสองสาม
มันกำลังถ่ายแอบถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นเทศกาลมะม่วงนะคะ ของสเวนเซ่น
ครับแต่หมิวสั่ง banana boat ครับ
ใช่ค่ะแต่
ใช่ครับแต่หมิวจะสั่ง banana boat นะครับเปลี่ยนไอติมเป็นช็อกโกแลตหมดเลยนะครับซึ่งเป็นเทศกาลมะม่วงนะครับ
คือเมื่อกี้เป็นคนบอกให้เขาเฮ้ยเทศกาลมะม่วงแล้วก็
อยากกินอยากกิน
ข้ามถนนไปแล้วนะคะ แต่ว่าข้ามกลับมากินเทศกาลมะม่วงที่สเวนเซ่น
แล้วข้ามกลับมา ใจหมามากครับ
สำหรับวันนี้เราลาไปก่อน คนอยากเข้ากล้องแต่แรกใครไม่มาเสียใจนะคะ เพราะว่าหัวหินอากาศดีมากๆ
อารมณ์แบบอิตาลีอารมณ์อิตาลี
อิตาลีเดียอิตาลี มีใครจะพูดอะไรไหมคะ
เหมือนอยู่โรม
ไม่มีตังค์อะ
ไม่มีตังค์
แต่อยากมา
เฮ้ยผมมาก สวัสดีครับเพื่อนๆ ตากล้อง
ตากล้องประจำทริปของเรานะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะพยายามอัพคลิปให้เพื่อนๆได้อิจฉาหารือกันนะคะ
เลิฟเบียร์
อิตา
บ๊ายบาย
เออ